ถ้าคุณหยุดกิน 3 สิ่งนี้นะคะ รับรองเลยสุขภาพดีแล้วก็อายุยืนยาวมากๆ ในปัจจุบันเนี่ยพบว่าคนไทยเราเนี่ยป่วยด้วยโรคต่างๆเนี่ยมากมายนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มโรคไม่ติดต่อหรือว่าโรค NCD ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูง ไตวายไตเสื่อมนะคะ ซึ่งโรคเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตได้ยากมากยิ่งขึ้น เรื่องของอาหารการกินและพฤติกรรมการใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยก็เป็นสาเหตุที่สำคัญมากๆเลยที่ทำให้เราเนี่ยเกิดปัญหาเหล่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยพี่การเลยจะมาแนะนำนะคะ 3 สิ่งที่อยากให้พวกเราหยุดกินนะ ถ้าหยุดกิน 3 สิ่งนี้ได้นะคะ จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสุขภาพดี แล้วก็มีอายุยืนยาวได้ ใครอยากรู้แล้วว่าเราจะต้องหยุดกินอะไรบ้างเพื่อให้ได้สุขภาพดี ตามไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ เริ่มกันเลยกับอาหารที่ต้องเลี่ยงหรือว่าหยุดกินอันที่1นะคะก็คือในกลุ่มของอาหารแปรรูปทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์แปรรูปหรือผักผลไม้แปรรูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกแฮมเบคอนกุนเชียงปลาเค็มเนื้อเค็ม รวมไปถึงผลไม้ดองผลไม้แช่อิ่ม หรือว่าผักดองต่างๆนะคะ อาหารแปรรูปในกลุ่มนี้นะคะทุกอย่างเลยที่ผ่านกระบวนการแปรรูปผ่านกระบวนการถนอมอาหารเนี่ยจะมีเกลือเป็นองค์ประกอบหลักนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยกินบ่อยๆกินทุกวันเนี่ยก็จะทำให้เราได้ปริมาณเกลือโซเดียมเนี่ยเยอะมากๆ เมื่อไหร่ที่ร่างกายได้รับโซเดียมเยอะๆนะคะ สิ่งที่จะตามมานะ อันแรกเลยก็คืออาจจะทำให้เราเนี่ยความดันโลหิตสูงได้ เมื่อความดันโลหิตสูงติดต่อกันนานๆเนี่ยปัญหาในเรื่องของการอุดตันการตีบตันของเส้นเลือดก็จะตามมา โรคที่เกี่ยวกับหัวใจแล้วก็หลอดเลือดก็จะตามมานะคะ รวมไปถึงไตวายไตเสื่อมด้วย เพราะฉะนั้นอาหารชนิดแรกที่อยากให้พวกเราเลี่ยงถ้าอยากสุขภาพดีนะคะ ก็คือในกลุ่มของอาหารแปรรูปทุกชนิดนะคะทานให้น้อยและมาเน้นทานอาหารสดเนี่ยจะดีกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์หรือว่าผักผลไม้นะคะมาถึงอาหารชนิดที่ 2 ที่อยากให้พวกเราหยุดทานหรือว่าอยากให้พวกเราหลีกเลี่ยงนะคะ ถ้าหากว่าอยากได้สุขภาพดี แล้วก็มีอายุที่ยืนยาวนะคะ ก็คือไขมันทรานทั้งหลายนะคะ ไขมันทรานเนี่ยจะมาในรูปของเบเกอรี่ต่างๆนะคะคุกกี้บราวนี่เค้กนะคะ รวมไปถึงมาการีนครีมเทียมที่เราทานกันในทุกๆวันนะคะ ซึ่งในกลุ่มของไขมันทรานเนี่ยเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดสูง หลอดเลือดอุดตันได้ ซึ่งจะเป็นที่มาของโรคต่างๆ ที่เกี่ยวกับโรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดสมองอุดตัน หลอดเลือดหัวใจอุดตัน กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะคะ โรคหัวใจต่างๆ โรคหลอดเลือดสมองต่างๆเนี่ยจะตามมาได้ถ้าหากว่าเราเนี่ยบริโภคไขมันทรานบ่อยๆ เพราะฉะนั้นแนะนำว่ากินให้น้อยและอย่าลืมออกกำลังกายร่วมด้วยนะคะ ก็จะได้ช่วยลดระดับไขมันในเลือดและลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดได้ และมาถึงสิ่งที่ 3 ที่อยากให้พวกเราหลีกเลี่ยงถ้าอยากได้สุขภาพดีแล้วก็อายุยืนยาวก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหล้าขาวเหล้าสีสาโทโซจูสาเกนะคะ ในกลุ่มของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดเนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่ทราบเขามีแคลอรี่ที่เยอะมากๆนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยทานเข้าไปนะโอกาสที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับตับไขมันพอกตับตับอักเสบตับแข็งเนี่ยเกิดขึ้นได้นะคะ รวมไปถึงภาวะไขมันในเลือดสูง และความดันโลหิตสูงก็จะตามมาด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดโรคต่างๆกับร่างกายของเรามากมาย ไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงเบาหวานไตวายไตเสื่อมโรคหัวใจแล้วก็โรคสมองนะคะ ซึ่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยไม่ได้มีประโยชน์ต่อร่างกายในทุกๆกรณีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเลี่ยงได้ให้เลี่ยงนะคะ แต่ถ้าตอนนี้ยังเลี่ยงไม่ได้ให้ลดปริมาณลงให้น้อยที่สุดนะคะ ก็ครบไปแล้วนะคะกับ 3 สิ่งที่ทำร้ายสุขภาพมากๆนะคะ ถ้าให้ดีเนี่ยอยากให้เลิกอยากให้หยุดกินนะคะ เราจะได้มีสุขภาพดีแล้วก็อายุยืนยาวนะคะ เดี๋ยวพี่การทวนให้อีกครั้งหนึ่งว่ามันมีอะไรบ้างที่อยากให้พวกเราเนี่ยเลี่ยงนะคะ อันที่1ก็คืออาหารแปรรูปทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์แปรรูปหรือว่าผักผลไม้แปรรูปนะคะ อุดมไปด้วยโซเดียมสูงมากๆเลย ซึ่งจะเป็นอันตรายทำให้เราเนี่ยได้รับเกลือโซเดียมสูงจนเกินไป จนทำให้เกิดปัญหาความดันโลหิตสูงไตวายไตเสื่อมตามมาได้นะคะ อาหารที่ต้องเลี่ยงอันที่2ก็คือกลุ่มไขมันทรานทุกชนิดที่อยู่ในรูปของครีมเทียมมาการีนเนยขาวเนยแข็งผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ต่างๆนะคะ อันนี้เนี่ยจะมีผลต่อหลอดเลือดนะทำให้หลอดเลือดเนี่ยอุดตันตีบตันได้นะคะ เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจโรคหลอดเลือดสมอง และอาหารสุดท้ายอันที่3ที่อยากให้เลี่ยงอยากให้งดนะคะ ก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ แคลอรี่สูงมากนะคะ เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดปัญหาไขมันพอกตับตับแข็งตับอักเสบตับวายได้ รวมไปถึงปัญหาความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูงโรคไตวายไตเสื่อมอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น 3 อย่างนี้เลี่ยงได้อยากให้พวกเราเลี่ยงนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของพวกเราทุกคน ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์พี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยไว้ด้วยนะคะ ช่องสุขภาพที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพแบบเข้าใจง่าย และสามารถที่จะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง สุดท้ายนี้ขอให้พวกเราทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การรวยจะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ